เหลืองช่องเราวันนี้เดี๋ยวผมจะมากู้หน้าให้มันเอง
เฮ้ย
มาเจอกับเด็กที่ณตอนนี้นะ อยู่ในช่องเราเขายังไม่แพ้เลย
แน่นอน
เขาตบมาหมดแล้วทุกเกือบ ตบมาแล้ว2เด็กเนาะ
ใช่ใช่
2 เด็กยังไม่แพ้เลยแต่เหลืองช่องเราเนี่ยโอ้ยังไม่ชนะใครเลย ก็ตามระปกคลิปนะครับว่าอะไรชนกับอะไรแล้ววันเนี้ยเดี๋ยวคนเล่นแล้วเดี๋ยวผมจะมากู้เหลืองกู้หน้า เมนบาสติออนให้ทุกคนเองหรือเปล่าวะ
เฮ้ยก็เหมือน list เดิมเลยไหม
คนละ list แล้วคนละ list แล้วเป็น list ของเฉพาะผมคนเดียวอันนี้
อ๋อ
ผมใส่ลาคูเรล20 ใบผมจะเช็คแม่งเดี๋ยว <laughs> ลอง
โอ้เก่ง มา มาก่อนแล้วก่อน สามอุ้ย
3 กลาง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 
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห
2บาสติออนเริ่มก่อนครับผม ตัว5ใบครับชิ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 บ
ชึบ โอ้โหเปิดมาก็ ท้อแล้ว
2ใบ
เปลี่ยนสองใบเหมือนกัน
1 2
อุ้ย รู้สึกพอขึ้นคิวแล้วมันดู
นาย นาย นายก็ขึ้นมาเราเล่นไม่ได้นะนาย
อ๋อดูเด่นหรือเปล่าโอเคว่ะ
มาเรามาเริ่มกันเลยเริ่มจุดกันหนึ่งใบนาย
เริ่มกันเลย
นายไม่ขึ้นมาเราเล่นไม่ได้นะทุกคนก็น่าจะรู้นะครับเขาเล่นเหลืองอะไรไม่ขึ้นมาเล่นไม่ได้ ไล่เป็นฟอร์ดแล้วผ่านเลย
ตัวหนึ่งครับผม ทิ้งเป็นกิ้ว ไลท์ ตัวหนึ่ง แล้วก็สกิลตัวสองทิ้งออเดอร์ จิกทิ้งเหมือนกัน แล้วก็ พอเลย
อุ้ย
แบทเทิลเลยฮะ
เข้าครับ
พรครับผม
เช็ค
18ครับผม
เช็ค
ผ่านแล้วฮะ
ถ้าเทนจบกันหนึ่งใบ
โอ้ยผมย้ายมังกรกระโดดมาเร็วๆจัง
ทิ้งไปหนึ่งใบครับ ไล่เป็น ลุกส์
มาแล้วครับช็อตนี้ โอเวอร์ป่ะ โอ้โห4,000ด้วย
ไม่เป็นไรเราจะไปวัน 14 แวนการ์ดครับแวนการ์ด
ตีข้างมาครับเอาเข้าเลยเข้าเลย ขี้พลังข้างครับผม
ผ่านเทิร์นครับ
เข้าเถอะครับตัวหนึ่ง ทีมเป็นเคี้ยวผม ได้หยิบออเดอร์ขึ้นมือ หยิบนี่ขึ้นมือ
อย่าเลย
ของเงาครับผม
<laughs> อย่าแห่กันเลย
เอาโศกเศร้าลงครับผม ขาดไม่ได้ใบนี้คีย์หลักของผม โมสามผม
โอ้โห
โอ้โห
หมานแท้
มาเท่าไหร่ฮะ18
อีก
10
เข้าครับ
โอ้
โอ้โห
เจอหนึ่งฮะแล้วก็ หลายๆข้างนี้ แล้วก็ปัดหน้าหมื่นและคีแวนแล้วก็ผมได้โจยหนึ่งใบครับผม
โอเคสองชิ้นนะ
ใช่ครับผมคิด
ดออแวนจัว เช็คฮิวฮิวได้
โอเคครับ100 ล้านนะผม100,020,000นะผม
ดีนะดีนะผม save ไว้เนี่ย
อ้าวไม่ขึ้น5เลยเหรอ
ดีนะผม save ไว้เนี่ย
ผ่านแล้วฮะ
ก็เดินอยู่กันหนึ่งไป
เฮ้ย เกมสองมันนี่
ยังไงผมก็ต้องทิ้งนะ เก็บเพลิงไว้ไม่ได้แล้วอ่ะเก็บเพลิงผมไม่น่ารอดแน่เลย ไลท์ แสดงสามใบโอ้ชกตัวละหนึ่งใบ
ไม่เนี่ยคุณก็มีออเดนเนี่ย
มึงมา
อ๋อเหรอ
อ่ะลงออตูเรนคาร์บาสอง
เฮ้ย
โซบะหนึ่ง
อืม
คอ ลาฟลุกส์ตัวการสองใบหนึ่ง
อ๋อเมื่อกี้ผมเห็นดาร์สเตนไว้นี่
ใช่แล้ว ออตูเรน
ใช้อีกไหม
จะไปรอเหรอครับผมต้องการมือสดๆเลยครับตอนนี้
โซบาด้วยครับโซบาด้วย
เริ่ม วิ่ง เพิ่มไปครั้งนี้10,000ไปจุ๊บ
อุ้ย
จากนั้นขอดักสเตนเทคดักสเตนโซบะ2เกรด
โอ
3ได้รับความสามารถบูส
้ หนักหน่วงจริงๆโอ้ 2,000
จากนั้นเทคแวนเกรด3ทุกใบได้ 2,000 โอเค
บวก2,000เลย
battle เลยครับ30 40 45เมื่อเทคออเดนตีได้อีก5,000
มาครับขี่พลังครับผม
โอเคแวนเจ้าอยู่ที่17 19เท่านั้นครับ
อะไรวะเนี่ยของผม35
35 2ได้
โอเคครับผม
วินไดรบุฟอน
เฮ้ย
ขี้โม้แน่เลยผมเล่นเหลือผมไม่เคยเช็คได้เจอสาวนะพูดตรง ไอแวน
เฮ้ยแต่ตีเข้าแต่ตีเข้า แต่ตีเข้าไง
กดดาวสเตนทำไม
โอ้ย45
ใช่45แวนการ์ด เมื่อกี้
เกิด
แบตหมดนิดหน่อย
ใช่
แบตกล้องหมดกันเลยค่ะแต่โอเคเรามาต่อกันใหม่ดีกว่าใช่45ครับผม
อันนี้ตีอยู่เนาะ ไหวครับผมซอก้า
ผ่านเทิร์นแล้วครับ
โอ้ยดูเดือดจัดอะ มาเอาเลยผมตัวหนึ่ง
ดีนะยังได้ฮิว ถ้าไม่ได้ฮิวแล้วผมร้องไปเลย
ใช่ <laughs> เฮ้ยผมทิ้งยากอ่ะอ๋อมีอยู่ น้อง ทิ้งเนี่ย มาแล้ว ซอก้า ทีนี้ครับผมได้ถ่าย
โอเค
ในการประสานเวท ไม่ต้องนั่นเลย ขอน้องหลามครับผม
โอ้ยเขาจะปิดเลยเหรอ
เปล่า ประสานเวทกับอันนี้
ไม่ต้องโซบาร์แต่เคาน์เตอร์บาร์ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม เคาน์เตอร์บลัด แล้วก็ ปัดหน้ามือเอ้ยอันนี้ก่อน
เปอร์เซ
เข้มจริงๆเรา ลงดับ แล้วก็พวกนี้ได้ตัวละ5,000เสร็จปุ๊บเทคของนี่นะ
ปัดหน้ามือ
ไว้อย่างนี้ดีกว่า เทคเงาครับผมสวัสดีหนึ่ง ผมยังไม่ได้ชุบเนาะงั้นโซนี่ ยกขี้ขึ้นมือโอ้
โอ้ไม่ยกนิ้วเหรอคีวิ่งเข้าโซอะไรอย่างนี้โอ้นอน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 อันนี้เลยเสร็จแล้ว
แป๊บนึงขอย้ายคีมา ยกคีครับ ผมลืมไปว่าคีเทคนี่ได้5,000
โอเค
นี่ได้5,000ก็5,000นี้ละ เทคซอก้าครับผม วันหนึ่งชุบ นี่ครับผม
โอเคเลยเสร็จแล้วเก็บได้นะครับ
ได้เลยครับโอ้เข้มงวดจัง Battle Fred ตีแล้วผม
27
ใช่โอ้ถูกนอนพลังน้อยจังนะเอ้ย4 7
32
ใช่
เข้าเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับโอ้โห
มือเชีย เช็คไม่มี
โม้ไปเยอะเทคเคียวเข้าโซ นี่เป็นโอ้ให้นี่ดีกว่า
โอเค
ใช่ไหมดีไหม10 20 30 32โอ้เท่ากันเลย
ถ้ากดจะเป็น 35
นี่18 23 33 3มีค่าเท่ากันเลย
33 35
เดี๋ยวผม
กดไม้
กดครับสวัสดีหนึ่ง
โอเคหนึ่งแดบ
บวกอีก 5,000นะครับ
โอเคหนึ่งแดบนะครับ
ขอโอกาส2 ใบ
เช็คไม่มีครับ
37ครับผม
ผมไม่มี5,000นะเด็กยกขึ้นก่อน
เฮ้ย
นี่ 43 กระทายครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอ้ผ่านแล้วครับ ผมจะกันได้ไหมเนี่ย
มือกี่ใบครับ
มือผมมีทั้งหมด6 8ใบครับ8ใบ8ใบ
ไปเหรอ
ใช่
ไปใบสีดำ
ใช่ฮะ
เนี่ยผมอยากใช้อะทุกคน
อะไรอ่ะ อันนี้เพลวันเนี่ย
ยังไม่ได้เปิดครับยังไม่ได้
เนี่ยฮะ
เดี๋ยวจะไม่ได้โชว์แล้วกันนะ
นี่ได้เลสไหมเนี่ย มีออเดอร์ไหม
ไม่มีครับ
โอ้ยแย่จัง15 20เองเหรอฮะ
ใช่อาเทคแวนได้อีก2,000แต่20ก็ขนลุกได้นะ
ได้ฮะ
ถ้าผมเช็คโมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โอเค battle เลย ลากูเรลตีเทคลากูเรล เมื่อโจมตี van counter blast 2บวก5,000จากนั้น rest rear guard กี่ใบก็ได้ ผม rest 4 turn นี้ผมไม่ต้องทิ้งมือ20เท่านั้นครับ รู้สึกไงบ้างครับกับการที่ rear guard ได้ได้แล้ว van ก็ได้ได้ ฮันเน่
มือจะเป็นเท่าไหร่ฮะ
มือจะเป็น9ครับเพราะตอนนี้ผมมี5ใบ
ผมเอาไปก่อนเลย
อ๋อ
เพอร์เฟกต์การ์ผมทิ้งเป็นเนี่ยเอ้ย ดีกว่า ผมทิ้งยากมาก ขอดูก่อนลุง
มันก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ฮะ ทิ้งน้ำแดงครับ
โอเคถ้าผมเช็คได้ over ล่ะ โนอา
โนอาไหมล่ะครับ
มืดตึบ
โอ้ไม่ต่างกันเลย
<laughs> จากนั้นเทคแวน หรือยังเอาเลยแล้วกันเผื่อแวนโม เราเร็วลุกขึ้นมาหายไปพลัง
ได้หมื่นนะหมื่นเนี่ย
อ๋อได้แค่หมื่นโอเคแวนก็คือ15เอ้ย15 15ไม่ได้บูส15
28 28 สองลูกครับผม
โนอาครับ
เฮ้ย
หุย
ออไหนครับ
โหยเมื่อกี้มันก็เห็นแล้วว่าผมโม้อ่ะ มีแล้วที่ผมจะไปออแวน ไอ้แกแม่จะอยู่เลย20 vanguard ครับ ไม่แต่25 vanguard ครับ
25
ใช่แล้ว
อ่ะกลับฟอนกลับฟอน
ผ่าน turn เลยครับผม
อุ้ยเข้าเถอะครับจุดหนึ่ง ไม่มีเพิ่มเหมือนกันฮะ
ธรรมดา อย่างนี้แหละนะ ผมเข้า turn ใหม่จั่วออเดอร์บูธได้ไหมครับจุ๊บจุ๊บ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ main เหลืองที่ผมเล่นอย่างนี้ก็ อยากให้03มันได้โชว์ของอะนะ
เอ้ยผมโชว์อะไรบ้างอ่ะ
โชว์นี่ไง สำหรับคนที่เล่นซอก้านะครับ คุณเล่น list 03มาตั้งแต่ <laughs> วันสุดนักโลกออกแล้วนะครับ
ไม่แต่มันมีชี้ไง
ใช่ ก็เผื่อแบบใครหา list ซอก้าไม่ได้นะครับอย่าลืมนะครับว่าวันสุนัขโลกของคุณก็คือ 03
ไม่พวกออเดอร์ไงต้องลงมาครับ รถบัสแล้วก็ผสานเวท มือเยอะไหม
8 ใบครับ
น้ำแดงนะฮะ เอ้ยผมขอนับก่อนเผื่อกันไม่ชัวร์ โอเค พอดีด้วยมีเกินหนึ่งใบ โอเค ไม่ต้อง counter blast แล้วผม
โอเค
ปัดหน้ามือ เสร็จปุ๊บ แล้วก็ อีกนี้ครับชี้ให้หมาผมอุ้ย
เงา
เงาตามติด บวกอีกครับผมอีก
15,000
15,000นี่ขอยืมของซอก้า แวนเอาเป็นนี่ดีกว่า
โอเค
อาจจะง่ายกว่าแล้วก็ได้หนึ่งขี้นะ
ข้างนี้จะตีแค่35ใช่ไหมถ้ารวมกดเทค
ใช่
ใช่ แวนจะออกอยู่ที่
โซบัส อีกนี้ครับโซบัสยก
อ๋อ
บวกอีก5,000แล้วผมเอาคอใหม่
โอเค
ผมเอาพลัง
โอเค นั่น
ผมว่าผมไม่ทำดีกว่า
อ๋อ
ผมลืมไปว่าฉลามก็ใช้นี่เหมือนกัน
อ๋อ
โอเค มาเดี๋ยว5,000โอเคผมพร้อมละเดี๋ยวแล้วผม21 31 36ครับผม
36
สองได้เท่านั้น
สองได้
ใช่สองได้
ค่านี้เบ็ดเสร็จจะเป็น35
10 20 30ใช่35
ถ้ารวมทิกก็จะเป็น
45
45อ๋อ
แต่ขอกาส2ใบนะ
โอเคกันได้อยู่ เดี๋ยว พีจีครับ
เดี๋ยวผม เช็ค ฟอนต์ครับผม ใช่ผม
อยู่ในการคำนวณ
มีกี่ใบฮะ
6ใบครับ
วิยากนะเนี่ย อันนี้ตีก่อนนะ
เจ
นี่ตีครับผมโซบัสบวก5,000ขอกาส2ใบ
เป็น45
เอ๊ะนี่เป็น20,000โอ้ย5ใช่ฮะ
48ครับผม
โอ้ยยังรอดมาได้อีกอ่ะผ่านแล้ว
เออครับเจอกันหนึ่งใบ
เฮ้ยผมซอก้าจะพ่ายแพ้เหรอเนี่ย
สกอร์จะแตกหรือเปล่านะ
เฮ้ย
ผมหมดแล้วอ่ะทุกคนผมทำได้แค่นี้ป่ะ โอเคทำได้แค่นี้ก็ทำแค่นี้ เรายังมี คุณโนอาอยู่นะ <laughs> ออเดน เทคแวนก่อนเทคแวนครับเกียร์3บวก2,000ออเดนตีบวก5,000 20,000
คีพลังฮะ เฮ้ยผมยังยื้อได้อยู่
19ครับแวนการ์ด
เฮ้ยผมต้องวัดว่ะ
เฮ้ยวัดหนึ่งได้หรอ
ใช่ฮะ
หนึ่งได้ เฮ้ย สกอร์เพี้ยนเลยสกอร์ตีไข่แตกวะเนี่ย
เอ้ยที่ออกมากี่ใบอะ
ในนี้ 1ใบ2ใบ3 4 5 6 7 7ใบ8ใบครับ
โอ้โหครึ่งครึ่งอ่ะ16
ใช่
ค่านี้ออกอะไรอ่ะ
15
เอ้าเก็บไปเลย
ออเดนจะออก30ลุกมา35สิใช่ออเดนจะลุกออกมาจะออก35
อืม 43ผม
มิด
ใช่ฮะ
โอเวอร์
โอ้ย
เชียรักเร็วครับ เกิน
เอ้ย
เก 3ทิ้งเลยไม่เล่น ออเดนลุกได้อีก10,000 ออเดน วิ่ง5,000 35แวนกราด
PG ครับผม
23,000 25,000 2 คิแวนการ์ด
เสียครับ28
ผ่านเลยครับ เฮ้ยทุกคนเหลืองผม
เข้าได้ครับช่วงนี้
1 2
ข้อเงา ผมอนุญาตเช็คดูมันผมมีออเดอร์เลย
ไม่ได้เพอไม่ได้อะไรใช่ไหม
ไม่มีเลยฮะ ยาก
ถ้าผมตก โนอา
โอ้ยสุดหลอดสุดหลอดสุดหลอด เก่งไปแล้วครับอย่างนั้นอ่ะ เก่งไปแล้ว
ตีดิบเหรอ
หอมนวลอยู่ มืออยู่ไหมฮะ
สี่ใบครับ
ประสานไว้ฮะกับนี่ บาทสอง ทีเนี้ย
เฮ้ยมันตึงอยู่นะมันตึงอยู่นะ
สองใบนี้ขึ้นมาฮะแล้วก็ ปัดหน้ามือ แล้วผมมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณด้วยถูกไหมฮะ
เฮ้ย โหจะเอาขี้ลงมาเหรอ โหสิ่งเดียวที่ผมต้องทำได้ก็คือ
พัน
คุณโนอา
5,000 5,000โอเคครับ Battle ตีแล้วครับผม เอาอยู่ที่ 27คุณมีมือห้าอยู่อ่ะมือห้าหา
27 27กับ
ยี่อันนี้18 33กับอันนี้10 20 30 35ขอ2ใบ
ผมต้องวัดตรงนี้เหรอวะ
ใช่ฮะ
ขี้เคี้ยวมากี่ใบนะขี้มากี่ใบนะ
อ๋อเขียวอยู่ไปได้เลย อันนี้1ใบเนาะ
โอเค
2 3 4 5 6
สองใบเท่านั้นโอกาสผมยังมีอยู่ เข้านะครับ
ไม่มีครับ
หนึ่งแดม
เรียบร้อย
เหลืองนี่ไม่กินเส้นกับช่องเราจริงๆเลยนะ โอ้โนอา โอเคเดี๋ยวเราไปดู list deck ของทั้งสองสีกันเลยดีกว่าครับโอเคครับเข้าสู่ช่วง list deck ของทั้งสองสีเนาะก็พูดถึงเหลืองก่อนเลยก็ มันเป็นตาบาปช่องเราจริงๆนะครับว่าเหลืองแม่งไม่ <laughs> ไม่ใช่แม่ง
เอ้ย
เหลืองมันไม่ชนะใครเลยจริงๆคือพยายามเล่นแล้วอ่ะแต่ เดี๋ยวช่องเรามันไม่คู่กับเหลืองว่ะ
หรือว่าเรายังจัดยังไม่โอหรือเปล่า
ก็มีสิทธิ์ก็มีส่วนแต่
ใช่
เล่นเล่นข้างนอก ก็มีบ้างที่มีชนะใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปทางแพ้ซะเยอะก็ไม่รู้ทำไมนะอยู่กับเราไหม
ใช่ ไม่ไหวอ่ะ
<laughs> ก็พูดถึงเรื่อง list deck กันดีกว่าเนาะก็ใครจะใช้ ride line เป็น Butter Dark ก็ได้นะครับอันนี้แต่ส่วนตัวผมชอบoriginal มากกว่าเพราะว่าอย่างน้อยถ้าเปิดได้ตัว ที่เป็นเกรด3ใบอื่นเนี่ยหรือเปิดได้เป็นไอตัวเนี้ยอะไรอะ S Lot Angel อ่ะมันก็จะมาเปิดต่อได้อีก ก็แล้วแต่ชอบนะครับอันนี้ก็ส่วนมากไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรครับDark Stain ทำไมผมใส่3ไม่ใส่ออเดอร์ไปเลยมันเป็น unit อย่างน้อยมันตีได้
ใช่
ออเดอร์มันเสียมากกว่า Dark Stain แต่มันอยู่ได้ยาวๆก็ ได้เสียไม่เหมือนกันแต่ปลายทางก็คือได้ boost เหมือนกันแต่ Dark Stain อ่ะมันจะดีกว่าตรงที่ เราเอามาแห่ตีได้เลย ในกรณีถ้าเราไม่มีตัวตีนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ไม่ ก็สามารถเอาเนี่ยใส่อย่างละสองก็ได้เอาดาวเซโรใส่สองก็ได้
ใช่ใช่ ก็ดูอย่างในคลิปถ้าโซนหมดจริงๆก็แถวหลังก็ยืนอึ้งเลย
ใช่ฮะ
ทำอะไรไม่ได้ ก็ยังดีที่ได้ลากูเรลมาช่วยเลสเนาะทีหลังแต่เพอผมเสียไปเยอะหน่อยเพราะว่าไม่คิดว่าจะโดนอย่างนั้นนะครับ <laughs> โดนทีไปไม่เป็นเลย ก็ประมาณนี้เนาะของสีเหลืองมันไม่ค่อยต่างอะไรกันเท่าไหร่มันต้องรอ04เนาะที่ว่าของซับจริงๆ
ใช่
และลูกเล่นใหม่จริงๆมันจะเข้ามาส่วนมากมันก็ประมาณนี้เหลืองก็ขอแค่เช็คเจอ3แล้วก็เอาแวนลุกเอาเรียนลุกก็พอประมาณนี้ครับไปดู ซอก้ากันเลยดีกว่า
ก็ ที่มีมาเพิ่มก็เคียโซ
ใช่
แล้วก็ออเดอร์ที่ได้จั่วแต่ไม่ได้ใช้เลย
ใช่
เน้นปิดอย่างเดียว
ใช้ค่อนข้างยากนะ
แล้วก็ อันนี้เงานะ
อาร์ตจริงของเขานะ
ใช่ฮะไม่ใช่วาสุนัขโลก ก็ list มันก็คล้ายเดิมกับตอนที่เล่น02ใช่
ไม่ก็เหมือนตอนที่เราพูดไปกลางคลิปก็คือเราอ่ะได้วันสุนัขโลกมาเล่นกันก่อนแล้ว
ใช่
มันเลยทำให้ deck ซอก้าเนี่ยมันกลายเป็น deck 03ไปก่อนเพื่อนเลย
ใช่ครับ
ประมาณ 90% แค่เติมออเดอร์
ใช่ ออเดอร์กับคิยาโซ
ใช่ มันเลยกลายเป็นว่าเวลาเราเล่นซอก้าช่วงเนี้ยเลยทำให้ดูเหมือนว่าเอ๊ะ ก็ หา list ไม่ถูก จัดยังไงเพราะจริงๆ
ใช่
<laughs> เราเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วเราเลยรู้สึกว่ามันหาอะไรที่แตกต่างไม่ได้นั่นเอง
ก็อย่างเช่นออเดอร์อะที่ มัน ที่ผมใส่แยกเงี้ยเพราะมันเอาลงหลุมได้ไง
ใช่
แล้วผมมีอันเนี้ยที่ยกขึ้นได้
ใช่
แล้วก็ไอตัวเกรดหนึ่งตัวเนี้ย
ไว้ดึงกลับ
ไว้ดึงกลับมันทำให้เราได้ใช้ไอตอนที่เอาไปบายแล้วอะเอามาลงได้ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งในตอนที่เราไม่มีออเดอร์เล่น อย่างเช่นแบบเราอยากใช้เนี้ยแต่มันไปอยู่บายหมดแล้ว
ก็ดึงกลับได้
แล้วก็เอาเนี้ยดึง และแถมอ่ะอาจจะได้ตัวตีหรือไม่ก็ตัว boost ที่แรงมาก
อ๋อใช่ใช่
แล้วก็ ฉลามเนี่ย
ใบเดียวก็พอ
มันแล้วแต่คุณว่าอยากใส่สองหรือเปล่า ลดเงาก็ได้ใส่สองแต่
อ๋อ
แล้วแต่ list อะใส่สองก็ได้ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ ก็เห็นที่ดูกันแล้วว่ามัน
กดดันนะเป็นตัวกดดันอยู่ยิงเส้นยืนเส้นสูงๆนะค่อนข้างกดดันเลยทีเดียว
กดดันอยู่ ใช่ แต่บางคนก็อาจจะไปใส่ไฮโดป่ะ73
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าใส่อยู่หรือเปล่า
อ๋อจะมีตัวใหม่ ไอตัว บวกตามออเดอร์แล้วนี่
อ๋อใช่อุ้ย
นี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไกลละเดี๋ยวมาละ
ใช่ ก็จะดู list ใหม่ก็ค่อยว่ากันไปตอนนั้น
ใช่ อุ้ยซอก้ายิ่งแรงเลยผมบอกเลยไอตัวเนี้ยจะหายไปเลยเพราะเอาพวกนี้ไปบายค้าไว้เลย
ใช่ <laughs> ก็ไม่แพ้เลยนะครับ
ใช่ฮะ
คุณอย่าลืมนะครับมีหนึ่งคนนะครับตำแหน่งที่เขายังไม่แพ้ใครเลย
อืม ก็รอชนอยู่ครับ
<laughs> กลับไว้ในโอกาสหน้าแล้วกันเนาะผมไม่รู้ว่าในอนาคตอ่ะเขาจะแพ้หรือเปล่า
ครับผม ใช่
ก็ตามนี้ครับของ list ทั้งสอง deck เนาะก็อย่าวงแชร์ D-CP04 ก็เปิดไว้อยู่ก็ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ
นะครับ
วันนี้ก็คงมีเท่านี้แหละ ก็ไว้โอกาสหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ